สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวกรอบแคบ 1,945 ถึง 1,960 ดอลลาร์ ปิดตลาดทรงตัวที่ 1,954 ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์เริ่มทรงตัวหลังจากที่อ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบกว่า 1 ปีในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนบอนด์ยิวอเมริกาปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 2 ปีเพิ่มขึ้นเป็น 4.74% สำหรับเมื่อวานช่วงเช้าจีนมีการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ออกมาอาจจะน่าผิดหวังขยายตัว 6.3% น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาขยายตัว 7.1% ตรงนี้ก็คงอาจจะมีผลกับความต้องการทองคำในไตรมาส 2ส่วนข้อมูลของจีนตัวที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็จะมีการผลิตภาคอุตสาหกรรมการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเดือนมิถุนายนค่ะ ส่วนเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนกรกฎาคมลดลงเหลือ 1.1 จากที่ 6.6 นะคะแต่ว่าถือว่าดีกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะติดลบ 3.5 นะแต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีผลกับทองเท่าไหร่ กองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 1.73 ตันค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยยอดค้าปลีกเดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ขยายตัว 0.5% ก็ดีกว่าเดือนก่อนนะคะเดือนก่อนขยายตัวแค่ 0.3% การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนน่าจะแบบทรงตัวไม่ขยายตัวเลยจากที่เดือนพฤษภาคม ติดลบไป 0.2% ค่ะ ที่น่าสนใจน่าจะเป็นตัวยอดค้าปลีก เพราะเศรษฐกิจอเมริกาถูกขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายเป็นหลักสัดส่วนประมาณ 70% นะคะถ้าเกิดยอดค้าปลีกออกมา ดีก็อาจจะต้องระวังแรงเทขายทองคำแต่ถ้าเกิดออกมาแย่กว่าที่อาจคาดการไว้ราคาทองคำก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,940 ถึง 1,960 ดอลลาร์ ทองคำมีแนวรับ 1,940 ดอลลาร์และ 1,935 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้านยังให้ไว้ที่เดิม 1,960 แล้วก็ 1,967 ดอลลาร์ ที่ 1,967 ดอลลาร์ยังมองว่าเป็นแนวต้านสำคัญแล้วอาจจะผ่านขึ้นไปได้ยากนะคะตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของราคาทองคำที่ทำไว้วันที่ 16 มิถุนายนค่ะ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวานขายออกของสมาคม 32,100 บาทเพิ่มขึ้น 50 บาทค่ะ ในช่วงระหว่างวันปรับเปลี่ยน 4 ครั้งค่ะ แนวรับให้ไว้ 31,900 บาท 31,850 บาท แนวต้าน 32,100 บาท 32,150 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้ามีอยู่นะคะจะขายทำกำไรที่ประมาณ 1,960 ถึง 1,967 ดอลลาร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนก็อาจจะรอดูการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ยังมีความกังวลว่าเฟดยังคงอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปหรือเปล่านะคะต้องติดตามการแถลงหลังการประชุม ส่วนการเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นให้ไว้ที่ 1,940 ดอลลาร์ จุดเข้าซื้อได้นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,935 ดอลลาร์ค่ะสำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 13 สตางค์อยู่ที่ประมาณ 34 บาท 50 สตางค์ เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นกลับขึ้นมานะคะส่วนหนึ่งก็เป็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อสุทธิหรือว่า net buy ในตลาดหุ้นไทยตั้งแต่วันศุกร์ 1,600 ล้านบาท เมื่อวานก็เข้ามาซื้อสุทธิ 800 ล้านบาทนะคะก็ถือว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าก็ต่างประเทศเริ่มเข้ามากลับมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะอาจจะประเมินว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะคะหุ้นบางกลุ่มที่ลงไปตัวใหญ่ๆก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเงินบาทประเมินนะคะว่าทิศทางก็อาจจะค่อนข้างจะทรงตัวแนวรับให้ไว้ 34 บาท 20 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 70 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ